9 อาหารลดสิว วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสิวกันบ้างนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยเป็นสิวกันตั้งแต่เด็ก อายุมากขึ้นเป็นวัยรุ่น แล้วก็อายุมากแล้ว เป็นวัยกลางคนก็ยังเป็นสิวอยู่ดีครับ วันนี้ก็เลยจะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ 9 อาหารลดสิว รับประทานแล้วสิวลดนะครับ อาหารที่ช่วยทำให้สิวลดลง แล้วถ้าเกิด กินไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้หน้าใสไร้สิวอีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วอาหารอะไร บ้างจำนวน 9 อย่างหรือ 9 อาหารลดสิววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ สิวก็เป็นปัญหากวนใจนะครับ โดยเฉพาะวัยสาวๆ หรือบางคนเนี่ยเริ่มเป็นวัยกลางคนก็ยังมีสิวอยู่ดีนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะเกิดจากอาหารที่เรารับประทาน ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยลดสิวแล้วเราก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้เรานั้นสิวลดลงหน้าใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ 9 อาหารลดสิวมาเล่าให้ฟังกัน เริ่มแรกเลยนะครับ อาหารอย่างแรกเขาบอกว่ากระเทียมลดสิวนะครับ กระเทียมถือว่าเป็นอาหารที่ช่วยลดสิวได้นะ เพราะว่าในกระเทียมมีสรรพคุณในการช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย แล้วก็ลดอาการแพ้ด้วย สาวๆที่ต้องการลดสิวก็สามารถที่จะกินกระเทียมเป็นประจำนะครับ เพราะกระเทียมจะเข้าไปช่วยเร่งให้แผลจากสิวแห้งเร็วขึ้นด้วย ตกสะเก็ดได้เร็ว แล้วก็ช่วยลดรอยดำรอยแดงต่างๆได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารลดสิวอย่างแรกที่พูดถึงก็คือกระเทียมนั่นเองครับ กระเทียมเนี่ยมีสรรพคุณหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ โดยมีสรรพคุณในวันนี้เลยก็คือเป็นอาหารลดสิวนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ อาหารต่อมาที่เป็นอาหารลดสิวก็คือมะนาว มะนาว กรด ที่อยู่ในมะนาวเรียกว่ากรดซิตริกนะครับ น้ำมะนาวมีส่วนช่วยในการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็รอยดำจากสิว หากใบหน้าของสาวๆมีรอยดำรอยแดงจากสิว ก็ลองใช้คอตตันบัดนะครับ ชุบน้ำมะนาว แล้วทาลงบริเวณที่มีรอยดำ ทิ้งไว้สักครู่แล้วก็ล้างออกก็จะช่วยลดรอยจากสิวเหล่านี้ได้ หรือถ้าเกิดถือว่าเป็นอาหารช่วยลดสิวก็คือมะนาวนั่นเอง หรือเราจะดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ ก็บอกว่าจะมีส่วนช่วยในการลดรอยดำจากสิวได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารอย่างที่2ในวันนี้ก็คือมะนาวนั่นเองในการที่จะเป็นอาหารลดสิวนั่นเองครับ 3 ครับ อาหารที่ช่วยลดสิวอย่างที่3คือพวกโยเกิร์ตและนมเปรี้ยว การที่เราดื่มนมเปรี้ยวเราก็รับประทานโยเกิร์ตเป็นประจำสม่ำเสมอ ย่อมเป็นผลดีต่อลำไส้ เพราะจะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แต่ประโยชน์ของแบคทีเรียที่ดีๆที่อยู่ในโยเกิร์ตก็ไม่ได้มีดีแค่เพียงระบบลำไส้เท่านั้นนะครับ ยังมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะสาวคนไหนที่มีผิวคล้ำ โยเกิร์ตและนมเปรี้ยวก็จะช่วยปรับระดับสีผิวให้ดูขาวขึ้น พร้อมทั้งลดการเกิดสิวและรอยด่างดำจากการเกิดสิวได้ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วอาหารอย่างที่ 3 ในการช่วยลดสิวก็คือพวกโยเกิร์ตและนมเปรี้ยวนั่นเอง 4 ครับ อาหารลดสิวอย่างที่ 4 คือผลไม้สีแดง หวานฉ่ำ รสชาติอร่อย เวลากระหายน้ำรับประทานแล้วก็จะรู้สึกสดชื่น ก็คือแตงโมนั่นเอง เชื่อไหมครับว่าผลไม้ฉ่ำน้ำอย่างแตงโม ช่วยทำให้หน้าใสได้เช่นเดียวกัน เพราะแตงโมอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B6 และวิตามิน C มีสรรพคุณในการช่วยกำจัดสิว แล้วก็ลดสิวได้ดีเลยทีเดียวเชียวละครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ ดีในการลดสิวอีกประเภทหนึ่งนะครับ 5. แตงกวา อาหารลดสิวแตงกวานะครับ เรามักจะนำแตงกวามาฝานเป็นแว่นๆ แล้วก็พอกหน้านะ เพราะในแตงกวานั้นอุดมไปด้วยวิตามิน E วิตามิน C รวมถึงกรดอะมิโนอีกหลากหลายชนิด ซึ่งมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาพวกสิวได้อย่างเห็นผลและมีประสิทธิภาพนะครับ สาวๆ คนไหนที่มีสิวเยอะนอกจากจะใช้แตงกวาพอกหน้าแล้ว การรับประทานแตงกวาก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ รับประทานแตงกวาเป็นประจำก็ถือว่าเป็นอาหารลดสิว ในวันนี้เป็นอาหารอย่างที่ 5 กันครับ ต่อมาครับ อาหารอย่างที่ 6 เขาบอกว่าให้เรารับประทานผักใบเขียว ผักใบเขียวนอกจะมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพผิวด้วย เนื่องจากสารอาหารในผักพวกนี้จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งการเกิดสิว ลดรอยดำ โดยในผักใบเขียวก็มีทั้งคลอโรฟิลล์และก็วิตามินอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ หากมาหารับประทานดูก็จะมีประโยชน์ด้วย แล้วก็ช่วยในการทำให้ผิวสวยแล้วก็ลดรอยสิวการเกิดสิวต่างๆด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอาหารอย่างที่ 6 ในวันนี้ ต่อมาครับ อาหารอย่างที่ 7 และชาเขียว ชาเขียวถือเป็นอาหารลดสิวนะครับ เพราะว่าแม้ว่าเราจะ ดื่มพวกชากาแฟนะ เขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ต้องห้ามสำหรับคนเป็นสิว แต่ชาเขียวถือว่าเป็นอาหารที่ช่วยลดสิวครับ เพราะในชาเขียวนั้นมีสารโพลีนอลซึ่งมีส่วนสำคัญที่ช่วยในการสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิว และในขณะเดียวกันก็ยังช่วยดีท็อกล้างสารพิษออกจากผิวได้อีกด้วย ยังไม่รวมสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีอยู่ในชาเขียว ช่วยลดริ้วรอยชะลอความเสื่อมของผิวได้อีก เพราะฉะนั้นแล้วการดื่มชาเขียวเป็นประจำ นอกจากจะช่วยลดสิว ก็ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของผิว และช่วยชะลอความแก่ไปอีกด้วยนั่นเอง แต่ชาเขียวที่พูดถึงเนี่ยต้องเป็นชาเขียวแท้ๆนะครับ ชงกับน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ดื่มแบบนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะ เน้นเป็นชาเพื่อสุขภาพก็จะดีกับร่างกายเรานั่นเอง อาหารอย่างที่ 8 แล้วนะครับ ก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศถือว่าเป็นอาหารลดสิว เพราะโดยปกติการใช้มะเขือเทศพอกหน้าเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับผิวอยู่ ก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกับแตงกวา แต่นอกจากการใช้พอกหน้าแล้วการรับประทานมะเขือเทศเป็นประจำ ก็สามารถที่จะเป็นตัวส่งเสริมให้ผิวของเราแข็งแรง เพราะในมะเขือเทศนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซี สารไบโอฟลาโวนอยด์นะครับ สามารถช่วยซ่อมแซมผิวให้กลับมาสดใส และช่วยลดการเกิดสิวได้อย่างเห็นผลได้อีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมะเขือเทศก็เป็น ผักอีกประเภทหนึ่งนะที่ช่วยในการลดสิวได้นั่นเอง ต่อมาก็ถึง อาหารอย่างสุดท้ายแล้วครับ อาหารอย่างที่ 9 อาหารอย่างที่ 9 คืออะไร อาหารอย่างที่ 9 นะครับ ก็คือ น้ำมันมะกอก olive oil อาหารลดสิวอย่างที่ 9 อย่างสุดท้ายแล้วคือน้ำมันมะกอก olive oil นะ ก็ถือว่าเป็นน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นส่วนผสมของ ที่เรารับประทานคู่กับสลัดหรือพวกผักสดเป็นประจำ ยิ่งรับประทานเยอะก็ยิ่งทำให้ผิวสวยขึ้น เนื่องจากน้ำมันที่สกัดจากธรรมชาติอันบริสุทธิ์เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างดี ช่วยให้เซลล์ผิวพรรณอิ่มน้ำ พร้อมกับชุ่มชื้นเปล่งปลั่ง ไม่เพียงยังกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตและลดปัญหาเรื่องสิวได้ด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอาหารอย่างสุดท้ายที่วันนี้พูดถึงก็คือ น้ำมันมะกอกหรือ olive oil เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 9 อาหารที่จะช่วยลดสิวทำให้หน้าใสนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่เราสามารถหารับประทานไม่ยาก แล้วก็มีส่วนช่วยในการลดสิว แล้วก็ทำให้หน้าใสไร้สิวแบบนี้ ก็ต้องเลือกหามารับประทานกันเป็นประจำเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอาหารที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 9 อาหารลดสิว แล้วท่านผู้ฟังมีวิธีการลดสิวยังไงกันบ้างครับ ก็สามารถที่จะแชร์หรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้พูดถึง 9 อาหาร แต่ว่าอาจจะมีท่านผู้ฟังบางคนเนี่ยมีวิธีหรือเทคนิคนะครับในการที่จะช่วยลดสิว ก็สามารถที่จะแชร์ผ่านคอมเมนต์ได้นะ เผื่อใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวนะครับ เป็นตั้งแต่เด็กยันแก่แล้วก็ยังสิวก็ยังไม่หายสักทีเนี่ย เผื่อจะมีวิธีหรือแนวทางในการแก้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะแชร์กันได้โดยสะดวกเลย วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 9 อาหารลดสิว